สิ่งลบๆหรือว่าอะไรที่ไม่ดีอะค่ะหนูไม่ค่อยที่จะสนใจเท่าไหร่ค่ะเลือกที่จะสนใจในสิ่งที่ดีกับเราอะไรแย่ๆที่เข้ามามันก็มีเข้ามานะคะพี่มันมีเข้ามาตลอดเลยค่ะเคยมีจนหนูแบบ เออไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วจะอยู่ยังไงดีอย่างนี้ก็มีนะคะ แบบว่า มัน สังคมที่เราเจอในการทำงานนะคะมันก็มีสังคมที่แบบ เราไม่คิดว่าเราจะได้รับอะไรแบบนี้หรือว่าเจอสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องอยู่กับสังคมแบบนั้นให้ได้ค่ะต้องอยู่กับมันให้ได้เพื่อ การทำงานของเราเพื่อผลงานที่ออกมาดีเราต้องตั้งใจทำงาน
ขนลุกคักปูเอ๋ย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 บ่แม่นฮักเขา แล้วบ่ ปู
โหพี่หนูทำงานมา3จะเข้าปีที่4แล้วค่ะหนูต้องไม่ได้แค่ความฝันกลับมาหนูต้องได้แบบหนูต้องดูแลตัวเองได้ถึงเราจะมีใครมาดูแลมีใครมายื่นมือพร้อมที่จะ support เราสุดท้ายยังไงเราก็ต้องดูแลตัวเอง คืนนึงอะค่ะหนูมีความรู้สึกว่าอยากร้องหมอลำเป็น อยากร้องหมอลำเป็นว่ะอยากร้องเพลงเก่งๆอยู่ๆก็คิดขึ้นมาค่ะนอนคิด นึกถึงพี่เขาเป็นคนแรกเลยค่ะพอเห็นกระแสไวรัล หมอลำมาการเป็นศิลปินมันก็เลยขึ้นมาแบบ ฮึบ มันก็เลยฮึบไฟในตัวหนูขึ้นมาหนูเริ่มจากที่คืนนั้นหนูทักข้อความไปหาพี่คนนี้พี่ดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขค่ะชื่อวงหมอลำซิ่งก็ดอกเหมยเพ็ญนภาค่ะ พี่คะ หนูอยากร้องหมอลำเป็น แล้วหลังจากนั้นพี่เขาก็เลยตอบมาว่า ลองมาอยู่กับเขาสักเดือนหนึ่ง ก็พี่เขาก็มารับหนูที่บ้านเลยไปงานกับพี่เขาเลยค่ะก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่เขาแบบ ทัวร์คอนเสิร์ตพอดีหนูก็เลยได้มีโอกาสพี่เขาบอกหนูว่าให้ดูว่าพี่เขาทำยังไง entertain ยังไง ร้องเพลงยังไงเล่นกับคนดูยังไงช่วงนั้นก็เป็น1เดือนที่โห หนูได้รับทุกวันเลยค่ะได้ไปนั่งดู พี่เขาทำงานทุกวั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 นเหมือนมันกลายเป็นช่วงที่แบบเรียนรู้ค่ะเป็นช่วงที่เรียนรู้แล้วก็ในระยะ1เดือนไม่ได้แค่ตามไปดูพี่เขาทำงานนะคะหนูก็ยังได้มีโอกาสแบบ ฝึกร้องเพลงกับพี่เขาด้วยแบบพี่เขาก็ช่วยฝึกร้องเพลง ด้วยความที่อยากร้องอยากทำมันก็จะมีการฝึกในตัวอยู่แล้วพอมันยิ่งได้ทำแล้วเรายิ่งได้ไปเห็นการทำงานอย่างเงี้ยเรายิ่งแบบ อ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้หรอเป็นอย่างนี้นี่เอง ภูมิใจในตัวเองค่ะว่า หนูทำได้